สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft Dungeons เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็หลังจากคลิปแรกที่ปล่อยไปเนี่ยผมก็ไปไล่ฟาร์มของมาต่อนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อะไรดีๆเลย คือไอเทมทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมก่อน <laughs> เหมือนตอนแรกเลยก่อนฟาร์มนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยคือจำนวนนี่ Emerald นะครับที่มีมากถึง 21,536 เม็ดครับ คลิปนี้ผมเลยว่าจะมาสุ่มของกับ Blacksmith แล้วกันครับ ในเมื่อไปฟาร์มมันไม่ drop เนี่ยแล้วก็สุ่มมาเลย เรามาดูดีว่าดวงผมเนี่ยจะสุ่มได้ของระดับ unique หรือว่าของสีส้มเนี่ยกี่ชิ้นครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมสุ่มครั้งละ 160 นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 20,000 ก็น่าจะได้ประมาณ 134 ครั้ง อันนี้กดเครื่องคิดเลขเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าก่อนจะสุ่มเนี่ย ผมมี trick เป็นความเชื่อส่วนตัวแล้วกันเรียกว่าเป็น trick เลยดีกว่า ผมจะพยายามทำให้ power ของผมเนี่ยมันสูงสุดเท่าที่ผมทำได้นะครับ 105 แล้ว ผมก็จะใส่ของนี้ 108 ใช่ไหมยัดเข้าไปเป็น 106 แล้วครับ ก็อาวุธผมมีนี้ดีสุดละ เยอะสุด 107 แล้วนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนได้ไหมวะ มีอันไหนดีกว่านี้ไหมนี่ครับ มี 106 ปั๊บใส่เข้าไป น่าจะสุดที่ 107 แล้วนะครับตอนนี้ โอเค ตอนนี้ในเมื่อพลัง power ของตัวละครเรามี 107 เนี่ย ผมก็จะมาสุ่มเลย เดี๋ยวก่อนดีกว่า <laughs> ผมอยากให้มีกำลังใจมากขึ้น อยากให้มีเพื่อนแบบคอยเชียร์ผมอยู่ข้างๆ นี่ เอางี้ดีกว่า ออกมา นี่ครับผมใช้กองเชียร์ผมเป็นโกเลม 3 ตัวนี้ก็ผมใช้มันเชียร์ผมแล้วกัน คิดซะว่ามันเชียร์ผมอะเริ่มครั้งแรกเลยแล้วกันครับ ปากเข้าไป1ไปแล้วนะครับ 2 Dark Armor ครับ ก็ยังไม่เป็น unique นะ เป็นระดับ common ธรรมดามากเลย17ได้มาแล้วครับ Red Snake นะครับ อันนี้น่าจะเป็น unique นะ ปักนี่ไงจริงด้วย ผมไม่เคยได้ชิ้นนี้มาก่อนเลยด้วยนะครับ แป๊บเดียวหมดเป็น 10,000 แล้วนะครับ เอ้ย เมื่อกี้ผมเหมือนได้คาตาน่ามา นี่ไง Master Katana นะฮะ คาตานะ แล้วแต่จะออกเสียงแล้วกันนะครับ อันนี้ยังไม่เคยได้เลยโหอย่างเจ๋งอ่ะ โอเคครับ แต่ว่า skill ผมว่ามันปอกแป๊กไปหน่อย ต่อไป เฮ้ย ได้อีกแล้ว นี่ Storm อ่านว่าอะไรอะ Stormlander อ่ะครับ น่าจะอย่างนั้นนะ โอ้ skill ใช้ได้เลย มีเด้งเลือด2อันนะครับ โอ๊ยผมแน่ได้ขวานมาครับนี่ Firebrand นะครับ โอ้ skill ก็โหดใช้ได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะผมตอนนี้ไม่ได้1อันแล้ว1อัน2อัน3อัน4อันแล้วครับ ตอนนี้ได้มา4อันแล้วนะ จิตใจทำด้วยอะไรมันจะไม่อะไรออกเลยเหรอวะเนี่ย <laughs> นี่ผมหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยได้ธนูมาอีกอันนึงนะครับ โอ้ยธนูนี่ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเลยเนี่ยเพราะว่าไม่ค่อยเล่นสายโจมตีไกลเลยนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ได้มา5ชิ้นแล้วนะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ยธนูอีกแล้วนะครับธนูอันนี้ ต่อไป การสุ่มของนี่มันก็ยากพอๆกับการที่เราไปฟาร์มตามด่านนะเนี่ย 700แล้ว เว้นกรรม400 200 มาดูกันครับว่าได้อะไรบ้างนะ มีอันนี้นะครับอันนี้อันหนึ่งแล้วดู skill ที่ได้มาดิอย่างอ่อน เดี๋ยวสรุปแล้วกันครับว่าได้กี่อัน1อันนะครับ เดี๋ยว skill ค่อยว่าทีแล้วกันเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเราได้กี่อัน2อันนะครับตัวนี้3อัน เฮ้ยผมว่านี้น่าจะโหดว่ะ4อันนะ5อันครับ6อันครับ โอ้ยท้อใจครับ1เดี๋ยวใช่บอกว่าวะเดี๋ยวนับใหม่ก่อน2 3 4 5 6อัน โอ้โห เก็บมาตั้งนานสุ่มปุ๊บได้6อัน ไม่ต่างกับการที่ไปฟาร์มตามด่านเลยเนี่ย <laughs> โอ้โหท้อใจเลยอะ โอเคครับไม่เป็นไรครับคลิปนี้ก็เรียกได้ว่ามาเปิดเอาสนุกๆแล้วกันครับเพราะว่าตัวเกมจริงๆก็ไม่น่าจะมีอะไรทำแล้วแหละครับตอนนี้รอ DLC อย่างเดียว คลิปนี้เนี่ยผมก็คงจะต้องลาไปก่อนครับถ้าเกิดชื่นชอบไงเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้แล้วกันครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะอัปเดตอะไรให้ดูเนี่ยก็รอติดตามดูแล้วกันครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ